แมนการินเล่นใหญ่จัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ส่งตรงถึงหน้าบ้าน ล่าสุดแมนการินจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้กับภรรยาและลูกน้อยในครรภ์โดยการออกรถหรูป้ายแดง พร้อมกับบอกว่าวันนี้วันดีมีพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้านแฮชแท็กออกมารับด้วยตัวเองแฮชแท็กเขียนบอกว่าอย่าโยน เขาก็ไม่โยนจริงๆกะจะเซอร์ไพรส์สีสักหน่อยแฮชแท็กสรุปสียังไม่ตื่นเดี๋ยวเซอร์ไพรส์อีกที คันนี้เลือกอย่างดี ตั้งใจให้สีกับเจ้าแสบนั่งกันสบายๆ สาเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วแฮชแท็กตื่นเต้นมาก คันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดี ใครมีไอเดียบ้างครับ